ป่ากินคนภาค3ปฏิบัติการค้นหา คำสั่งจากเบื้องบน 10 วันหลังกลุ่มวัยรุ่นหายไปในป่า ทีมกู้ภัยพิเศษ 4 นาย ได้รับคำสั่งให้ออกตามหา หัวหน้าทีมชื่อพันตรีเครียง มากประสบการณ์ หมอเม พยาบาลสนาม จ่าสัน มือระเบิด ผู้พูดน้อย และอัน น้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่งเข้าประจำการ ก่อนออกเดินทาง ชาวบ้านแก่ๆมาขวางและเตือนเหมือนทุกครั้ง อย่าเข้าไป ป่านั้นมันเลือกเหยื่อเอง แต่กองทัพไม่ฟัง เพราะนี่คือคำสั่ง สัญญาณที่ขาดหาย หลังจากเข้าป่าได้2 วัน วิทยุสื่อสารของทีมเริ่มมีเสียงแทรกเหมือนคนกระซิบ ทั้งที่ควรมีแต่สัญญาณซ่าๆเท่านั้น บางครั้งได้ยินชัดว่า กลับไม่ได้แล้ว อยู่ด้วยกัน คืนวันที่3หมอเมย์เจอกล้องวิดีโอวางอยู่ใต้ต้นไม้ เปิดดูพบว่าเป็นคลิปสุดท้ายของดนจากภาค2ที่พูดคำเตือนก่อนถูกเถาวัลย์ลากไป ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่ภารกิจค้นหาธรรมดา ป่าที่เปลี่ยนแปลง ทุกวันที่พวกเขาตื่นขึ้นมาตำแหน่งแคมป์เปลี่ยนไป เหมือนถูกย้ายโดยที่ไม่รู้ตัว จ่าสารโลงปักเสาเหล็กไว้ในดิน แต่วันต่อมาเสานั้นกลับงอกเป็นต้นไม้ใหม่ ที่มีใบคล้ายมือมนุษย์ อันเริ่มได้ยินเสียงแม่ของเขาเรียกจากความมืด ทั้งที่แม่เสียไปแล้ว เขาเริ่มเดินไปไกลขึ้นทุกคืน จนคืนหนึ่ง เสียงนั้นดังใกล้มาก เช้ามา ทุกคนพบเพียงเสื้อเกราะของอันแขวนอยู่บนกิ่งไม้ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า เขาอยู่กับเราแล้ว จุดแตกหัก ทีมเหลือ3 คน เกรียงพยายามรักษาขวัญกำลังใจ แต่จ่าสันเริ่มหวาดระแวง เขาเอาระเบิดมือออกมาแล้วบอกว่า ถ้าป่าจะเอาเรา งั้นก็กินไฟระเบิดไปเลย คืนนั้น เสียงระเบิดดังสนั่น แต่เมื่อควันจางลงกลับไม่พบซากอะไรเลย นอกจากต้นไม้ใหม่ ที่ลำต้นเหมือนร่างของจ่าสัน บิดเบี้ยวติดอยู่ หมอเมร้องไห้ เกรียงดึงเธอวิ่งหนี แต่ไม่ว่าทางไหนก็วกกลับมาที่ต้นไม้ต้นนั้นซ้ำๆ เหมือนป่ากำลังหัวเราะ บันทึกสุดท้าย เหลือเกรียงกับมี พวกเขาตั้งกล้องบันทึกข้อความเพื่อส่งออกไป เกรียงพูดเสียงสั่นว่า นี่ไม่ใช่ป่า แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการ มันใช้ต้นไม้ เถาวัลย์และดินเป็นอวัยวะทั้งหมดของมัน เราอยู่ในร่างของมัน เสียงเมสั่นเครือ ถ้าใครเห็นบันทึกนี้ ได้โปรด อย่าเข้ามา ก่อนที่เถาวัลย์จำนวนมหาศาล จะโผล่มาจากใต้ดิน พันธนาการทั้งคู่และลากเข้าไปในความมืด กล้องยังถ่ายต่อ เห็นเพียงเงาต้นไม้ที่ค่อยๆงอกสูงขึ้น พร้อมเสียงกระซิบเป็นพันๆเสียงรวมกัน ครอบครัวของเราเติบโต บทสรุป ไม่กี่เดือนต่อมา หน่วยกู้ภัยอีกทีมถูกส่งมาค้นหาทีมที่หายไป และวงจรอันโหดร้ายก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง